สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนเล้อยินดีตอนรับเขาสู่สองบาสุขคนน,นดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้เฮาสิเดินทางไปเมืองปากเซพี่น้องเนาะกาสิบริยูบานประมาณสามหมื่นพี่น้องส,สองสองหมื่นไดไ้ได้โอ,อท้ทีมมาทีมวิทีมจะไปเอามาจะใช้อะนะยุนทีมพูยุ้นทีมทีมเด่นเออยยุ้นทีม สวัสดีคบมาตุไซส,สก,ก๊กปอกสวัสดีปาลุงสวัสดี้ยมืัอนี้เราสี่บริวารสองสามมือพี่น้องเพรวาวะอ่าสี่ผ้าพีเอฟซีเนาะก็คือพี่การ์ตูนพี่น้องเพิ่งจะเดินทางมาแต่กรุงเทพเนาะมาจัดวันเกิดยุ่ล่าแล้วก็มาเที่ยวเล่าครั้งแรกในชีวิตเป็นเลยเนาะที่แรกอันเป็นให้บ้าซุกับบอบบี้ไปกรุงเทพเนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นเปลี่ยนแผนเนาะพี่น้องเพิ่อนอันอยู่กรุงเทพฯแล้วเพิ่อนอยากเปลี่ยนบรรยากาศหั่นน่ะเพิ่นก็เลยว่าเออพี่ไปลาวได้ไมั้ยเพราะว่าพี่แลาวยังบ่ทันเคยไปเนาะผมอ่าบาสุกก็เลยว่าเออมามาแล้วมันจัดอยู่ลาวมาลองเบิ่งเนาะว่าลาวสิม่วนหรือบปล่าบาสุกก็สิพาเราไปเที่ยวน้ำตกตาดฟ้าน,น้ำตกตาดเนี่ยงนนเนาะมื้อฮึ่ยผู้แหละพาไปพร้อมมื้ออื่นพี่เรามาเนาะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้บาสุกสิเข้าไปแล้วก็เข้าไปลิ้นเลยเพราะว่างานอัน ปากเซตลาดในมาเก็ตเนาะปากเซอันซีนยังเห็นแหละเป็นเห็ดตลาดกลางคืนอยู่สนามแดงที่ไอ้คำซีไปขายกุ้งเต้นนั่นแหละซึ่งเพื่อนกน็โอ้เจ๊กอีหละไอซีมื่อนี้เลยสีห่หาไอซีนอกมืออื่นไปหับผีเราแต่ว่าอันมือไปเที่ยวตำตกต,ตากฟันวาสุกสิพาพีเพื่นอนสิงมอเตอร์ไซค์ไปเนาะพี่นอ้องขับมอเตอร์ไซค์ไปเลยอันมือไปหับกยายาดว่าคล้องร้ายนั่นนู่นนี่เนาะเลยว่าสีห่หาไอซีหายคำซีไป ก็เติมน้ำมันให้เพิ่นไปสายปานเอายังลาแบาบน่ะว่าสืส่อว่าฝากขนมหยังเออขนมสีกล็ดไปเดี๋ยวสีไปลินล้นนะไปซีเลยมือนี่อากาศห่อน,อนพี่น้องไอ้ยุคนห่อนอยู่บ่อยู่ฝีสามสิบเจ็ดสามสิบแปดองศาตายแล้วกูเคยหอ่อนปานอีจักเถื่อเดือนกุมภาเนาะห่อนแท้ห่อนว่า ตอนนี shorts, ok ans, like ้เป็นบรรยากาศยามแรกนะพี對對่หน้่งหลังจากว่าซุเดินห้างมาอย่างเตวเว็นไหเนาะแ้วถือมานังบอลทีเขาแต่ตังแคมอยู่นี่อ่าข่าวนาจะไปหาทีนั่งบอลดีๆมาสามมดโดตบอลนั่งเลยบรรยากาศชิวๆเนาะเอาใบพะาถทิมซะขาว่านี่คุงเต้นตัวนี้ ที่เป็นปเเป็นเมือนเอเป็นมือเป็นฝั่งไทยพิิจการยังท้าวนาคุงเต็มสายตูดเลสิอายจะไต่ไดไฟตไฟดีสิไต่ไ้ก็ได้ตได้อนนี้เขาก็ออกมาสือห้องกินน้องหลังจากจองที่นั่งเลยรนวยจังได้นีมเอสิม่ได้ไฟกินดยวะอันน่้อาในหาหานวยสิ โอ้หามสิบใกล้รูใกล้เขาไอ้สิคือหม่านยเทา่ยเที่ยวเรื่องไปดักเต้าจะส่นไปสั่งหนึ่ข่ายังมีพิปารณาด้วย นะฮะเราสื่อสองสวัสดีบ่าวคำสีสวัสดีครับพี่นี่ขึ้นมาไงปูมาหั่นกุ้งมันแย่แห้งเลยมันจำแย่ชีวิตจำแย่ยนกุ้งเตล็ดเลยนี่ตายแล้วตีไข่ในกุ้งก่อนทันตายแย่ไรเจ๊งเพราะว่านะขายกุ้งเขาคือเห็นในคลิป่อนกใครเราเรียกว่าหั่นขาหั่นเขาอีกไข่ขาเศร้าเรียบร้อยเขาก็เลยว่าเสียดายมันก็เลยให้แม่มาขายต่อเออมาขายเอาดีดีขายเอากับไรดีกว่าเนาะไม่กว่าป้าหันแล้วล่ะนะ ยังอีกตั้งสามสี่มือจะได้มันสุปาร์กตี่ปะประหยาดเพ่งติดอยู่นี่นี่สิไปหาไปห่านไปห่าไนนี่ไปหานี่ไปหานี่นี่ไปหานี่นี่นีไปหานผู้สช่าเลพี่จังเลยนี่นี่นี่ห่านนะนี่หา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 นนะก็ไปโอ้มันคลายหลุดสิยงอาหานมิตรัส ใายจังไรนี่เท้าน้อถวยเท่าไยเกาะลูกทิศข้าวเลยโอ้ยอย่าบอกลังสวยเท่าไยเกาะถวยเท้าพั่นเอาเราก็จะเราก็จะงอคอยเนาะเอาถวยหนึ่งเอาลูกทีศลูกทีศป้าเนี่ยนะพ่ะพี่เอาป้าบ่ะนะมีตะกอนมาอมาตายของกัเลยน่าเพือข่อยเลยขีอเกียกลัวเลยจะขึ้นไปซื้อกุ้งเต้นตักันไหมเก่งแล้ว เป็นในฝางง่ามกับเป็นสือเนาะชักแล้วขอพเราความีแทนเลยนะทีไรมาชิบงคิบชิบอนเบิคิปได้น้จิ้มเพื่อนเข็นขนนารีเตะไหโอ้ยเพิ่นกินอาเขาเลยเพื่ตคือสียแตะคือไม่ได้จักลูก2ลูก โอ้ตีดลิกิดเนี่ยเนี่ยนะเขาจะไปถ่าเขาเนถ่ยอยู่ห้องอยงตีดลิกาซินะวะเจ้าเจ๊เจ้าเจ๊ได้ไรตีดยืนกินดิบ่าต้องยืนก็ได้ไปนอนกด้ีมุกตีบบนกินถ้าเอาขางาาขางาเบียวเบียวเบียวติดได้ไนี่ติดโอ้สีังคำสี ยำจีนซอยไอเสียงอ๋อไหนลลายเอาเ็ดลายน่ยส่ออะไรมางานก็มาซือเลยยำจีนทานไเสียงยำจีนกินแล้วบดวางเอลยเจีบทองเที่ยของหน้ามือละสิบรอบเน้ำ่บอได้อันสโลแกนมันมันซีดีกว่านี้นะแต่ว่าเขาแปลกป้อมใส่ยอกหยอเอาเ็ดลายไอ้สิกับเส้นะเเป็นยัง thái về à, xin mua liền áp à, hát này đi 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 có việc bèn gái này uh, nói, đi. Rồi, à, tôi đi bắt đầu không à đây cái cái đi đi cái đi đi <laughs> บรรยากาศคนมาหลายหล,ลายพอรมพี่น้องเองลยคนม็นลายเลยมากเกือบพระท่านที่นั่งน,นะที่ยืนได้เด็ของไทยรีของอาพี่น้องเลยทำมาสวยย่ำจริงบ่าวสีเงินมาหลายปานน่ะไหมใคอยซื้อกินว่าหนังสืาไหมใอยซื้อเบียร์ให้กิน ป้าอยู่สีอไปดูเองบออ่เพแหละพราแหละเติมเอามาไหก็ได้เออ thank you thank you ตัวปลาซ่เขาคือสีหูจ้าจะเบิรเนาะเพราะว่าหันจัเบอเจกแหนะจะเหอยู่บ้านสบายเห็นนะประเดนี่นะ

มาวุ้นนุนกลุ่มเต็นของจายได้ว่าสุก่กินกุ่มเต้นไม่ได้กินรัมอันนี้น่าคือแบบอย่างหุ่นส่วนหัว่นเจ้งเบิด CEO กุ่งเต็นตอนั้นวันรขยายสาขาไปเซ็นเตอร์พอยยวนะทักเอเน่าไดสัเจ๊งก่อนเต้ สิประกาศขายแฟนชายขอกวบาสิมาขอสื่อแฟนชาย๋ยวางไรนี่แหละครัเห็นราคาดีแถมว่ากำไรถอยโบกินตีมือจะเป็นมิ้นของว่าเนี่ยงูมงมงม คนแบบร้ายเนี่ยมาคบุดง่มขะอบุดีอะเฮ้ยบุดบางอย่าทนตอนนี้บรรยากาศเลิกๆนาะพี่น้องอีกรกาันลอนังด้องซ้าหน่อยครับคนเแล้วอะไรได้เถไาัวนวัซ้าหน่อยมีโมเมนต์มากกัแพ้ก็แจ่เลยนระ อยากมีอยากมีโมเมนต์มากกบแฟนทอยู่ใจเลยเนาะเอนแราผมติดมากันมือนี้เดียวตอนสี่เว้นแ้วจุดตายแล้วว่าเป็นยไงเจบกับพ่อไอซีผู้สาวไอซีงานไอซีแล้วเนี่ยผู้สาวหน่อยเพลงดีๆเหลือเพลงกันนะคะทีมเนาะอยากเท่อยากสวยอยากรวยให้ไป อตอนนี้ดนตรีโซนกำลังสิเกิดหอกครับพีน้องบรรยากาศแบบชิวแห้งเนาะงานก็จะเริ่มมาตั้งแต่วันที่ต่อสองหาพัทีต่อหายเองเนาะ โกซองไว้พี่น้องเขาจะเริ่มขึ้นประมาณเที่ยงเออเที่ยงเจ็ดโมงอยูแล้วพี่น้องสวรรค์เขียวว่นสมอปบ้ารรเมอีกินใจจะขาดอยู่แล้วนนี้นจะพนหน่อยอีหน่อื่ออีนะยู่สวรรค์ดน กลับไปเล่นแล้วนะฮะกลับมานอนห้องไอซีพี่น้องแต่ว่าข้าบนนอนห้องไอซีนะเฮานอนห้องไอแสงยืนนอนเนอะเล่จิกเหมหหอือนนึงห้องอาลิตะแหละห้องไอเสงเนาะไปคลิปนี้เราบกับซีเวิรเพื่ยนชั้นเมือเล่เดี๋ยวเฮาสิเอารถเข่าไว้ในเหื่นเดี๋ยวกืวนนวก่น้าสิไปหลับเพียการ์ตูนเนาะการไอซีแต่ว่ากับสาวเรา,าละ,ระหอดตอนแรกพี่น้องเจอกัในใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย